ายดีพี่น้อง ปื๊ด สวัสดีครับ ป๋าเต็ม พี่น้องหลายผู้หลายคนถามหาป๋าเต็มว่า ลาวไปไส ลาวยังอยู่บ่ ยังมีชีวิตอยู่บ่ บัดนี้ มามื้อนี้ ป๊าด ทรงผมมาจาบแฮงแท้ ผู้ใดตัดให้อีพ่อข่อย ฮะ ผู้ใดตัดให้เจ้า
สิทธิ์ครับ
ไอ้สิทธิ์ตัดให้ ฟรีบ่
60 บาท
มี 60 บาท คือบ่ออกให้มันหมดบัดนี้ ฮะ มันเป็นจั่งใด
ฮะ
ความรู้สึกเป็นจั่งใดเนี่ย
ไว้ซื่อๆ นะครับ
ทันได้แยงเบิ่งเจ้าของไป
ไว้กวนตีนครับ
<laughs> ไว้ ทรงผมกวนตีน แยงกระจกเรียบร้อยแล้วบ่
เรียบร้อยแล้วครับ
มี หาเจ้าไปย่างอ้อมหน้าเวทีสิเป็นจั่งใด โอ้ จ่งไว้ถ่ายรูป มันเป็นเอกลักษณ์ของเราน่ะ โอ้ โพดแล้ว บัดนี้เจ้าสิแก้ไขจั่งใดเนี่ย เคียงเสียงมางั้นทางหลังเนี่ย แล้วเจ้าสิเล่นได้นี่ ไปเบิ่งลำไย ลำไยสิเล่นแล้ว ลำไยสิเล่นขึ้น 18 นาฬิกานี่ ลำไยไหทองคำ ไปเบิ่งลำไย เด้า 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 เด้าเลยแม่นไหน เคยเห็นลำไยบ่
โอ้
ฮะ
ผมไม่ บ่มัก
บ่มัก เจ้าเคยเห็นคลิปลำไยแท้วะ
เออ
ฮะ
เคยเห็น
เคยเห็น แม่นบ่ บัดนั้นคือหลีเบิ่งตั้งแต่หนังโป๊เลยนี่ คือลำไยบ่ได้อยู่ในอันสายตาติ
ว่า เพราะว่าหนังโป๊ครับ
เออ
การ์ตูนผู้ใหญ่ เจ้าเคยบอกกันเลย เจ้าการ์ตูนผู้ใหญ่
เออ โอ้ การ์ตูนผู้ใหญ่ เบิ่งประจำกับพ่อแหลมแม่นบ่
เจ้าบ่ได้เบิ่งบ่ซะ
ฮะ
เจ้าก็เบิ่งแล้วว่ะ
เออ ก็ธรรมดาน่ะเนาะ ใส่รถป๋าเต็มขี่คันใดนี่ นั่งคันนี้เห็นปะ โอ้ เอาจักหน่อยสิได้รบกวนเอาสังกะสีไปล้อมให้ละจักหน่อยนี่ นอนอยู่หน้าตู้ลำโพงคือสิม่วนนำมื้อนี้เนาะ คือสิเต้นไปพร้อม นอนไปพร้อม บ่กล้าถามโดนดอกเฒ่า บ่กล้าถามโดน ทรงผม จ่งไว้กวนตีนซื่อๆ น่ะเพิ่นนะ เจอนักเลงแล้วเพิ่นนะ <laughs> เอาทางพุ่นไปยังกันเนาะ ทีน่ะ ลิขสิทธิ์มาแล้วเนาะบัดนี้ นั่น จักหน่อยลำไยก็สิเล่นติ 18 นาฬิกา ฮะ
ลำไยบัดนี้
แม่น
ลำไยติ
แต่ลำไยขึ้นแต่เว็นอยู่ดอก
เดี๋ยวเอาลงก่อน
อากาศก็อึมครึมพี่น้องครับ หลังจากสัมภาษณ์พ่อใหญ่เต็มแล้ว มาทางพี่ โอ้ย สิอยู่จังได๋ล่ะสามบัดทีนี้
ฟังเพลงเขาไป
ฟังเพลงเขาแล้วหน้าเวทีได้บัดนี้
แล้วสิเต้นทางไหนล่ะ ทางนี้น่าจะเล่น แต่ว่าทุ่มหน้าเวทีเต้นดนตรีทาง
เออ
ให้ไหนเขาเล่นก่อน
สติเล่นพร้อมกันเลยนี่
ลำไยขึ้นก่อน ใครอยู่
เราเจ้าคิดว่าสิปลอดภัยสติทีมหลังก่อนนี่
ปลอดภัย ลำไยไปเขาก็รอดแล้ว
ลำไยมา 18 นาฬิกา
เอ้า
ลำไยมา 6 โมงแลงฮอดทุ่มหนึ่ง
แล้วไหนบ่ห่วงหรอก ห่วงในนักดนตรีที่มัน
เป็นจังได๋ เรามาแต่ไสนี่
นอนอยู่ป่าครับ
ห่วย ยุงบ่กัดติ
บ่ทันได้มียุง
โอ้ แต่ว่าเขาเจ้าย่างฉีดยุงต่อมื้อนี้
เออ
เออ เขาเจ้าเดินฉีดยุง มีเครื่องฉีดยุง
นอนจะไปเวอร์เวอร์เวอร์ ข่อยตื่นหัวแต่ว่าข่อยตื่นแต่ว่ามันพ่นหยัง
พ่นเหรอ คิดว่าเจ้าของเป็นยุงติ เออ รายการได้อะไรกิน
ได้ข้าวคั่ว ได้กับข้าว
ครับ
เตรียมพร้อมกันให้ดี อีกไม่ถึง 1 นาทีจากนี้ โคตรเฟสติวัลแห่งปีกำลังจะเริ่ม
เฟสติวัลแห่งปี
พร้อมเปลี่ยนลาน
โอ้ ได้อะไรกิน เจ้าของเฮือนหลังนี้ไปไสซั่น
ไปตลาด
สองสาวกินง่ายอยู่ง่ายพี่น้อง ได้ยังได้ลาบหมูติ
ลาบหมู
ต้องจดจำไป
โอ้
อีสานมหานคร
ฮะ โอ้ย บ่อยากเว้า เราสิไปเต้นซะหยังเอามานี่นะ พุ่นน่ะ เวทีอยู่พุ่นน่ะพี่น้องพุ่นน่ะ หันหน้ามาใส่เฮาบัดนี้ เอา อ๋อ นี่ติมือตัดผมให้พ่อใหญ่เต็ม ไปนำหาไงนี่แล้วว่า
มันไม่ตรงมานะ
ส่งฮะ
ทำไมมันไม่ตรงอ่ะวะนะ เออ เนี่ย หวีเป๊ะนะ มันว่ามันเฉียดว่ามันตรง วันหลังเอาตรงๆนะวะนะ
โอ้ ข้อยเลยไปถามว่าทรงผมหยัง ทรงผมกวนตีนพะนะ ข้อยเลยหนีมา
เขาว่า เรียกอะ เรียกอะ อันแล้วว่าทรงไอ้เนี่ยที่จะปากเนี่ย
ทรงสกินเฮด
บ่ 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 แล้วว่า
โมฮอค
บ่ ไม่ ที่จะปาก แล้วว่าทรงอัน <laughs> ไม่ คิดบ่ออกว่าอะไรยังบ่รู้จักไหมเนี่ย
เออ
ไอ้เนี่ย ไอ้เนี่ย ไอ้เนี่ยมันอยู่ปากเนี่ยมันบ่ออกเลย
เออ
เอาแบบนี้นะ อย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ย แล้วว่า รู้จักไหมเนี่ยพะนะ
ตัดให้เลยตัวว่าสิ
อะไร มันทำไมไม่ตรงวะนะ เอ้า
เออ หาช่างพ้อแล้วพี่น้อง ทรงผมแต่บ่กล้าถามลาวอีกดอก
อารมณ์ดีแล้วกันนะอยู่ อารมณ์ดีแล้วก็ออกไป
ทรงผมกวนตีนสิล่ะวันนั้นแล้ววะ
นี่ก็สิกวนอยู่นี่ นี่
โอ้โห
กำลังสิกวน
ช่างประจำหลังฮ้านพี่น้อง
นี่ว่ายังสิกวนอีกนี่มันอีกเลย
เอาเขียนชื่อพร้อมได้ไหมบัดนี้ เขียนชื่อพร้อม
อย่าว่าไหนเนี่ย เอาสองข้างเลยป่ะพ่อ
โอเคครับ สองข้างก็ได้
ฮะ
สองข้างก็ได้
ฮะ
สองข้างก็ได้
เออ เอา
จะได้รู้ช่างสิทธิ์ครับ
พร้อมเปลี่ยนลานรังสิตเฟสแห่งนี้ให้มีแต่ความมันจากเหล่าศิลปินทุกแนว
นั่น
ให้ระเบิดเป็น
มื้อนี้เป็นวันหยังมื้อนี้ ทรงผมแต่ละคน วันพิเศษบ่
พิเศษครับ พิเศษ
เออ
ติดตามช่องนั้นนะครับพี่น้อง
เออ ติดตามช่อง
นะครับ
นั่น
ช่างสิทธิ์ลำเพลิน Official นะครับ
โอ้ย เอาสุดแนวนะ
เอาสุดแนวครับ
เอา ทรงผมขัดใจเมีย
เอาสกิดเมียครับ
หาช่างพ้อแล้ว ช่างตัดผมให้พ่อใหญ่เต็ม
ไม่ได้ตีในปากแล้วว่าต้องยังไง
ไปถามเราเดี๋ยวนะ
เราสิจื่อได้บ่ล่ะ ผู้ออกแบบทรงผมครับ เปิดอยู่หลัง
บาทแก้วออนไลน์ให้ โอ้ย พี่น้อง
เนี่ยครับ ช่างที่ดีที่สุดใน
แกะลายพร้อม แกะกะงอนเด้อ เห็นบ่นะ คุณบอลเขาแกะกันอยู่นี่
แม่นครับ
ข้างหลังเนี่ย เอาแกะอีกเนี่ย เอา
โอ้ แพงเลยครับ
ฮะ
แพงเลย แกะลาย
เย้
60 บาทนี่แกะให้ซื่อๆ เนี่ย
โอ้ เอา แต่ข่อยบ่กล้าแกะนำดอก ของพระเอกมาแล้วพี่น้องครับ พระเอกพ่ออุ๋งอิ๋งมาแล้ว
ทีมงานเขาเดี๋ยวเสียหมดแล้วหมดแล้ว
ฮะ
ผมก็ตัดอาหลังอีกเต็มอยู่นี่
บ่ให้เข้าข้างหน้ายังวะ ฮะ เข้าข้างหน้า จอดหน้าเวที เครื่องเสียงก็ดัง เพราะเครื่องเสียงหมดที่นี่ มันคือมาแต่เว็นแต่มื้อนี้ จังได๋คือเห็นไปต้นน้ำโดดน้ำโดดท่าคักแท้วะ
มาแต่สมุทรสงคราม
นี่แหละมีความสุขเพิ่น เออ
โอ้ย พอเอา ใส่บ่ไปหรอก
คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ อุ๋งอิ๋งมาถึงแล้ว ตอนนี้ยังบ่ลงรถครับ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สบายดีพี่น้อง